สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม การเข้าร้านค้าทาง ไลน์ Official พิมพ์ ไอ ดี ไลน์ ตามที่ปรากฏบนหน้าจอค่ะ at sign สี่ สอง หนึ่ง เอช เค จี เอช ไอ ค่ะ จะมีข้อความต้อนรับแสดงเงื่อนไขการสั่งซื้อ เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ เชิญแนะนำติชมร้านค้าเพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาการทำงานค่ะ ในช่องทางต่างๆ ได้แก่ ไลน์ Official Page Facebook TikTok Instagram และ YouTube ค่ะ สินค้าชิ้นแรกแหวนเพชรงานมือหนึ่ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก ห้าจุดแปดสี่ กรัม ประดับเพชรขนาด แปด ตัง สี่ ตัง สาม ตัง และ สอง ตัง ทั้งชิ้นงานรวมเพชร สองจุดหนึ่งศูนย์ กะรัต หน้าแหวนสูง หนึ่งจุดสี่ เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบสาม ราคา สี่หมื่นหกพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานแหวนเพชรหน้ากว้างค่ะ ประดับเพชรหลายขนาดฝังแบบแน่นเต็มหน้างาน โดยเทคนิคการฝังแบบจิกไข่ปลาค่ะ เพชรสวยขาวเล่นไฟดี ใส่ประดับขึ้นนิ้วแล้วดูสวยหรู เสริมความภูมิฐานสง่างามในการแต่งกายค่ะ ก้านแหวนมาค่อนข้างหนานะคะ กรณีถูกใจอย่าลืมเผื่อไซส์แหวนใหญ่ขึ้นเล็กน้อยค่ะ ต่างหูเพชรเดี่ยว สอง เม็ดรวม หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง กะรัต เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สองจุดเก้า กรัม ตัวเรือนสีทอง เพชรทั้ง สอง เม็ด แยกใบเซอร์ จี ไอ เอ และเลเซอร์ขอบเพชรทั้ง สอง เม็ดค่ะ เพชรเม็ดแรกขนาด ศูนย์จุดห้าหนึ่ง กะรัต N Color หรือน้ำ เก้าสิบ ความสะอาดอยู่ที่ วี วี เอส ทู Cutting Polishing Symmetry อยู่ที่ สาม Very Good ในใบเซอร์จะระบุ สี่ ซี ของเพชรไว้อย่างละเอียดนะคะ หน้าเพชรขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้า มิลค่ะ เพชรเม็ดที่สอง ขนาด ศูนย์จุดห้าศูนย์ กะรัต Q ถึง R Color หรือน้ำ แปดสิบเจ็ด ถึง แปดสิบหก ความสะอาดอยู่ที่ วี เอส วัน Cutting Polishing อยู่ที่ สอง Very Good Symmetry อยู่ที่ Excellent ค่ะ ไม่ติด Fluorescent นะคะ ทั้ง สอง เม็ดเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้า มิลค่ะ ต่างหูเพชรเดี่ยวเป็นงานยอดฮิตยอดนิยมที่ใส่ได้ทุกยุคทุกสมัยค่ะ งานดูเรียบๆแต่ได้เพชรเป็นน้ำเป็นเนื้อ เหมาะกับผู้ที่ชอบงานสไตล์เรียบหรูค่ะ การสวมใส่หรือครอบครองเพชรแท้เป็นการบ่งบอกว่าท่านคือผู้เหลือกินเหลือใช้ เพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าเพชรและอัญมณีคือของฟุ่มเฟือย แต่อีกนัยหนึ่งเป็นการเปลี่ยนสภาพหรือเก็บออมทรัพย์สินที่มีค่าอมตะในระดับสากล ทั้งยังสร้างความภาคภูมิใจแก่ผู้เป็นเจ้าของที่สามารถครอบครองของมูลค่าสูงได้ค่ะ ต่างหูเพชรข้างเดียวทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สามจุดหก กรัม ประดับเพชร สิบหก เม็ด รวม ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้างคูณยาว ศูนย์จุดเก้า คูณ ศูนย์จุดเก้า เซน ราคา สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ชิ้นนี้เป็นงานที่เพชรขาวและเพชรสวยค่ะ เป็นงานต่างหูข้างเดียวที่แป้นเสียบมาแบบฐานกว้างกระชับใบหูค่ะ งานเพชรขาวและเล่นไฟวิบวับค่ะ การใส่ต่างหูข้างเดียวเป็นแบบสไตล์เท่ๆ เป็นเทรนด์สวยเก๋สไตล์แฟชั่นค่ะ setting นี้ดูเรียบๆเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่หากบิดเปลี่ยนองศาเล็กน้อย setting งานก็จะดูเปลี่ยนไปค่ะ ใส่ทั้งสองแบบก็ดูสวยคนละสไตล์ เป็นงานเท่ที่ดูแพงเพราะเพชรเยอะถึง เจ็ดสิบ ตังค์ค่ะ กำไลเพชร เรือนทอง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หนัก ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด กรัม ประดับเพชรขนาด สิบสี่ ตัง สามสิบ เม็ด รวม สี่จุดสองศูนย์ กะรัต หน้ากำไลกว้าง ศูนย์จุดแปดห้า เซน ช่วงเพชร ห้า เซน กำไลทรงวงรีเส้นผ่าศูนย์กลางด้านข้าง ห้า เซน รอบวง สิบห้า เซน ระบบล็อกสองชั้นแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่เจ้าของเดิมคัดเพชรขาวสวยและสะอาดมาประดับชิ้นงานค่ะ ได้เพชรเม็ดใหญ่ถึง สิบสี่ ตัง ขนาดเพชรมาจากการวัดหน้าเพชรนะคะ งานเพชรเยอะถึง สี่ กะรัตกว่า และหน้ากำไลกว้างค่ะ และยังเป็นชิ้นงานที่ทองหนักบาทกว่า ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด กรัม จัดว่าใช้ทองเยอะและตัวเรือนทองแบบหนาๆค่ะ เป็นงานคุณภาพที่มาในสภาพสวยสมบูรณ์ เหมาะกับผู้ที่ข้อมือเล็กนะคะ งานเพชรเยอะทองหนักใส่ขึ้นข้อมือแล้วดูหรูดูแพงมากค่ะ ต่างหูมุกประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก แปดจุดห้า กรัม ประดับเพชร สิบสอง เม็ด รวม ศูนย์จุดหนึ่งห้า กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดสี่ เซน มุกขนาด หก มิล ต่างหูเป็นต่างหูหนีบ ระบบล็อกแบบตัวหนีบโอเมก้า ราคา สองหมื่นห้าร้อย บาท ชิ้นนี้เป็นต่างหูหนีบที่ไม่มีก้านเสียบนะคะ สำหรับผู้ที่ไม่ได้เจาะรูหูก็สามารถใช้งานต่างหูคู่นี้ได้ค่ะ มุก luster ดี ความมันวาวเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวของมุกค่ะ ชิ้นงานขนาดกำลังดีใส่ประดับขึ้นใบหูแล้วดูสวยหวานตามสไตล์มุกค่ะ ต่างหูเพชรเดี่ยวสองข้างรวม ศูนย์จุดแปดหก กะรัต มาพร้อมใบเซอร์ จี ไอ เอ แยกเม็ด ทั้งสองเม็ดเลเซอร์ขอบตามหมายเลข จี ไอ เอ Number ตัวเรือน สิบแปด เค ขาวหนัก สาม กรัม เพชรเม็ดแรกขนาด ศูนย์จุดสี่หก กะรัต I Color น้ำ เก้าห้า ความสะอาดอยู่ที่ ไอ หนึ่ง Cutting Polishing Symmetry อยู่ที่ Poor Good Poor สำหรับรายละเอียดเพชรเม็ดที่สอง ขนาด ศูนย์จุดสี่ศูนย์ กะรัต เพชรน้ำ เก้าหก H Color ความสะอาดอยู่ที่ ไอ สอง Cutting Polishing Symmetry อยู่ที่ Fair Good Fair ทั้งสองเม็ดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ห้า มิลค่ะ ราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท การขายเพชรที่มีใบเซอร์เป็นการขายเพชรที่จริงใจเพราะบอก สี่ ซี ของเพชรออกมาอย่างละเอียดนะคะ การพิจารณาเพชรดู สี่ ซี ควบคู่กันไป C ตัวแรกคือ Cutting การเจียระไนเพชร C ตัวที่สองคือกะรัตเพชร ขนาดเพชรหรือน้ำหนักของเพชร C ตัวที่สามคือสีของเพชร และ C ตัวสุดท้ายคือความสะอาดของเพชรค่ะ หากท่านมองด้วยตาเปล่าไม่ได้เอากล้องส่อง หรือไม่ได้ใช้กล้องจุลทรรศน์ อาจแยกความแตกต่างของเพชรไม่ออกนะคะ แต่เพชรใบเซอร์จะอ่านรายละเอียดออกมาให้ท่านอย่างครบถ้วน ทางร้านจำหน่ายตามสเปคสินค้านะคะ ไม่สามารถนำสินค้ามาเทียบกันได้ เพราะ สี่ ซี ของเพชรแตกต่างกันก็แปรผันตามราคาของสินค้าค่ะ แหวนอเมทิสบ่าเพชร เรือนปาหะยิงเปอร์เซ็นต์ทองมามีทอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนัก สี่จุดห้า กรัม ประดับบ่าเพชรด้วยเพชรกลมและเพชรเหลี่ยมแชปเปอร์ เพชรรวม หก เม็ด ศูนย์จุดสามศูนย์ กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดหก คูณ หนึ่งจุดสอง เซน แหวนเบอร์ ห้าหนึ่ง ราคา หนึ่งหมื่น สามพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานปาหะที่มีเปอร์เซ็นต์ทองสูงค่ะ เนื้ออเมทิสต์สวยใสและเม็ดใหญ่ เป็นงานที่ประดับป่าด้วยเพชรแฟนซีร่วมกับเพชรกลมค่ะ เพชรขาวเล่นไฟ หน้างานขนาดไม่เล็กนะคะ ใส่ขึ้นนิ้วแล้วดูสะดุดตาชวนมอง เพราะได้พลอยเม็ดใหญ่ค่ะ อเมทิสต์เป็นอัญมณีสีม่วง เป็นอัญมณีแห่งความรักและความสงบสุข เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบสีม่วงใส่แล้วดูเย็นตาค่ะ ชิ้นสุดท้ายจี้เข็มกลัดเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สิบสอง กรัม ประดับเพชรเม็ดกลางขนาด สามสิบห้า ตัง และเพชรบริวารขนาด สิบ ตัง หก ตัง และ ห้า ตัง ทั้งชิ้นงานเพชรรวม หกสิบแปด เม็ด สี่จุดสองศูนย์ กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง สองจุดแปด คูณสูง สี่จุดสาม เซน ขั้วจี้เป็นขั้วจี้ไหหลำเปิดได้ขนาด สี่จุดห้า มิล กั้นกลัดยาว สอง เซน ระบบล็อกแบบหัวจักร ราคา หนึ่งแสนห้าพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่เพชรสวยและขาวมากค่ะ งานเพชรเยอะ เพชรเม็ดกลางขนาดใหญ่ถึง สามสิบห้า ตัง เพชรประกอบเม็ดใหญ่ เพชรเล่นไฟดีมาก ทางร้านหมุนให้คุณลูกค้าชมถึงความวิบวับแวววาวของงานชิ้นนี้ งานสวยอลังการค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ